ก็ขอเป็นรำเบิกโรงเพื่อเป็นการอวยพรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะให้กับแขกผู้มีเกียรติและผู้ปกครองทุกท่านค่ะเป็นการแสดงในชุดที่ชื่อว่าระบำไตรรัตน์โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะได้แก่เด็กหญิงณัฐธิดาอาริวนาเด็กหญิงปริยานุชผู้เอี่ยมและเด็กหญิงธนพรสารนิตค่ะขอเชิญท่านผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านชมการแสดงเบิกโรงในชุดระบำไตรรัตน์ได้ณบัดนี้ค่ะ ประกาศค่ะท่านผู้ปกครองขณะนี้คุณครูมนัสอุ้มนักเรียนอุ้มเด็กอยู่คนหนึ่งนะคะ คุณครูมนัสกำลังอุ้มเด็กอยู่คนหนึ่งนะคะร้องไห้อยู่ค่ะเป็นบุตรหลานของท่านผู้ปกครองท่านใดคะ อยู่ที่หน้าเวทีค่ะ อยู่ที่หน้าเวทีนะคะตอนนี้คุณครูมนัสจูงอยู่นะคะ คุณครูมนัสจูงอยู่ค่ะถ้าเป็นบุตรหลานของผู้อ่าเจอแล้วค่ะโอเคค่ะขอเชิญการชมการแสดงชุดระบำไตรรัตน์ได้ณบัดนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะท่านผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอบพระคุณค่ะสำหรับกำลังใจที่มอบให้กับนักเรียนของโรงเรียนค่ะ ธรรมา นุภาพ นำพล เกิดสันพมงคล เอ่ย สามสี เทพช่วยรักษา ราณี ให้สุขสวัสดี เอ่ย ทั่วกัน สังฆา นุภาพ นำพล เกิดสันพมงคล เอ่ย เทเวศ คุ้มครอง ป้องกัน สุขสวัสดิสัน ทั่วไป จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงรำเบิกโรงนะคะเป็นการอวยพรปีใหม่นะคะให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและท่านผู้ปกครองนะคะในชุดระบำไตรรัตน์ค่ะ ค่ะ